สวัสดีครับ ผมป๊อปจิรวัตรที่ปรึกษาการขายสยามนิสสันอุบลครับ
สวัสดีครับผมประยงวโรครับที่ปรึกษาการขายสยามนิสสันอุบลราชธานีครับ
ครับวันนี้มาออกรถที่นิสสันดีออโต้กรุ๊ปแถมฟรี
ได้ข้าวเหนียวบักม่วงมาเจ้านี่แซ่บแซ่บกินบ่
ข้าวเหนียวมะม่วง โอ้ยกูเลยสดอยู่สู
เอาบ่โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
่ ใช่ละมันเป็นจังไง
อันแซ่บแซ่บเด้เจ้านี่แหม่ลองกินเบิ่งเด้อ
เอา
เอามา
คือ
ซิมเบิ่งซิมเบิ่งแซ่บแซ่บ
โอเคโอเค
เอาพี่ ลูกค้าเม่นแถมข้าวเหนียวมะม่วงโอ้ยไม่ได้แถมข้าวเหนียวมะม่วงครับมีโปรโมชั่นดีกว่านั้นอีกครับเดี๋ยวไปฟังกันเลย
ได้มีหน้าที่กิน
จงไว้ให้ได้ล่ะ ลดดาวดับร้อน Enjoy Summer นี้โปรโมชั่นเย็นสบายทุกคันออกรถใหม่นิสสันต้องนิสสันดีออโต้กรุ๊ปทุกสาขา
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
นะครับโอ้ยกินคักเทนอนะครับมาดูรุ่นแรกกันเลยนิสสันนาวาร่า King Cab เอส
ขาได้
แอล หก เอ็มที
ได้ดี
นะครับวันนี้ดาวเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปีเต็มพร้อมของแถมเพียบ มาดูรุ่นที่สองกันครับนิสสันนาวาร่า King Cab วี เจ็ด เอ ที เกียร์ออโต้นะครับดาวเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ เดือนของแถมเพียบอ่ะแม่รุ่นต่อไป
บ่ว่าจะเป็นอเมร่ารุ่น V หรือ วี แอล ซี วี ที นะคะ ใส่เงินรับรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หรือข้าวเหนียวมะม่วงอีกบอ
<laughs>
<laughs> หรือประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปีเต็มนะคะ คุณลูกค้า
แล้วก็มีนิสสันเทอร่านะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับฟรีแล้วก็นิสสันคิกของเฮานะครับ
อ่ะ
ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือกันนะครับแถมประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีหนึ่งปีคือกันนะครับทุกรุ่นนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม
โอ้โห ของแถมมากมายขนาดนี้
สุดยอด
ครับ
นะครับออกรถที่นิสสันดีออโต้กรุ๊ปเป็นไปได้ทุก
ค่ะ
มาเลยเฮา
เงื่อนไขอาชีพไหนก็ออกรถได้ไม่
สบาย
แบบแบบ
จำกัด รถดีโปรโมชั่นดี
เดี๋ยวเฮา
ข้าวเหนียวมะม่วงดูเพื่อนกินมานานละ
แซ่บเด้แซ่บเด้
แซ่บเด้
เอาอันนี้คือบูดยายแอนเจ้าเสือมาแสเอามาซิมมากันนะวันนี้โอ้ย
โอ้ยบ่ได้แล้ว
ไว้
แซ่บของไอ้ปอบคือบูดว่ะ
แซ่บเนาะ เออ
เนาะ
นั่นล่ะสงสัย
ของเขาไปเสีย
เพราะเออ
สร้างมันหน่อยเนาะ
แซ่บเนาะ
อืม